ถ้าสมมติว่า อ่าใครมีคำถามมีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ mood and tone ของวันนี้ก็เป็นแบบนี้คือแบบสบายๆถามได้เลยสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ แล้วก็อยากเพิ่มเติมตรงไหนเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคำตอบของวินอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกก็ได้ มีเพื่อนๆหลายๆคนมาอยู่ด้วยกันเพราะช่วยกันดูก็ดีนะครับ อะ งั้นก่อนอื่นเลยนะครับผมขอดู time frame week ก่อนนะครับ time frame week นะครับก็มองว่าน้องเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นครับหน้าเทรดไปได้เปรียบครับแล้วก็เกิดสัญญาณ classic div อ่อนๆและนะครับแท่ง week ที่ผ่านมาปิดเป็นแท่งสีเขียวก็จริงแต่ว่าลู่ไส้กลับลงมาทีนี้ถ้า time frame week จะปรับตัวลงมาเนี่ยก็มีโอกาสลงมาหาแนว นะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่แนว throwback ตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับด้านล่างนี้ก็เป็นไปได้ครับของ time frame week ผมตีเส้นไว้แบบนี้ นะต่อมา time frame day ครับ ถ้า time frame day ตอนนี้เนี่ยผมมองว่ายังคงมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นได้อยู่ครับ เป็นเทรนขาขึ้นราคาฮิตนะครับแล้วเด้งขึ้นไป ไม่ทำ new high สักทีนะครับเออ เด้งฮิตขึ้นไปแล้วแล้วก็ ก็หลายแท่งอยู่แล้วนะก็สองวันแล้วนะเด้งขึ้นไปแล้วเราก็โดนเด้งกลับลงมาอะวันนี้วันที่สามว่ากันอีกทีหนึ่งเวลาราคาพอมาโดน demand demand supply ใหญ่อะครับ มันชอบ ที่จะพักตัวทางด้านข้างหรือว่า sideway นั่นเองนะครับ อันนี้ลองไปสังเกตกันได้นะครับ อันเนี้ยฮิตแล้วนะครับ ก็มีโอกาสขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าฮิตแล้วขึ้นภาพในหัวที่ผมเห็นนะครับ ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันไหม คือถ้าฮิตลงมา ราคาควรที่จะไป new high ใช่ไหมครับ แต่ภาพในหัวของผมมีแผนสำรองก็คือว่าถ้าน้องฮิตแล้วน้องพักตัวแบบนี้อยู่ทางด้านข้างแบบนี้ครับ ก็มีโอกาสที่จะหลุดครับ ทีนี้พอโอกาสที่จะหลุด พอน้องหลุดภาพนี้ลงมา นั่นหมายความว่าเทรนของ Time Frame Day อะเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วนะ demand แนวรับตรงนี้อาจจะเป็นแค่จุดเด้งธรรมดาแล้วนะ อาจจะไม่ใช่เป็นจุดที่เราจะต้อง run trend ได้แล้วนะ demand ตรงนี้แนว throwback ตรงนี้ก็อาจจะแค่ไม่รู้เลยว่าจะลงมาหาตรงไหนนั่นเองนะครับ จะลงมารับนี้ ลงมารับนี้ หรือจะลงมารับด้านล่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้เลยทีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราอยู่กับเทรนเนาะถ้าสมมติว่ามันหลุดลงมา นั่นหมายความว่าเทรนเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงก็ได้นะครับ โอเค ถึงตรงนี้ทันไหมครับ get ไหมครับ ถ้าทันพิมพ์ทันให้วินหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากันเยอะมากเลยนะครับวันนี้ อะ งั้นไปกันต่อนะครับ มุมมองในหัวผมมีประมาณนี้ครับ พอสิ่งที่ในหัวผมคิดสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ย ราคาเดิมทีเนี่ยมองว่าเป็นเทรนขาเหมือนจะตีลงมาแล้วนะ แล้วก็ เออมันฮิตอะเมื่อคืนอะมันก็ฮิตลงอะสี่ชั่วโมงมันก็ฮิตลงอะ นะครับ แล้วยังไงล่ะ อ่ะเทรนขาลงยังคงได้เปรียบอยู่ครับสำหรับ สี่ ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปตีเทรนเราขอดูก่อน สี่ ชั่วโมงเริ่มทำตัวเหมือนเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ อืม เขาเคย sideway อยู่ในกรอบตรงนี้เนาะ แล้วตอนนี้เนี่ย เขาอาจจะมาเป็น sideway กรอบที่มันใหญ่ขึ้น แบบนี้ sideway อยู่ในกรอบนี้ทำไมถึงผมตี sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับ เหตุผลก็คือว่า เฮ้ย น้องเขา sideway ลงก็จริง แต่พอมันโดนแนวรับ น้องอาจจะ sideway ขึ้นก็ได้ ภาพในหัวของผมสี่ชั่วโมงก็คือ น้องอาจจะมีการพักตัวอยู่ในกรอบแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดสัญญาณแล้วไม่หลุด low นี้ เราสามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้ โดยที่ว่า เฮ้ย ภาพเมสซี่อ่ะ มันอาจจะเป็นภาพนี้ แล้วเราค่อยหาจังหวะ buy ขึ้นไปหาแนวต้านครับ เราจะอยู่กับเทรนปัจจุบันของเขาครับ โอเคเนาะ แต่ถ้าสมมติว่า เอ้ย พอมาอยู่ปัจจุบันปุ๊บ trend line ก็ยังคงประคองเทรนได้อยู่ แต่แค่ที่สำคัญเราก็แค่เอะว่า โอ้อยู่ดีๆ มันก็พักตัวทางด้านข้างเยอะอยู่นะ ทีนี้ถ้าหลุด รอย่อ buy แต่ถ้าหลุดลงรอเด้ง sell ครับ ตรงนี้ sideway มากๆครับ ถ้าจะได้เข้าอ่ะ ทองคำอ่ะ ผมได้เข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็จบงานไปแล้ว ส่วนวันอังคารเนี้ย มัน sideway มากๆ ก็เลยไม่ได้มีเหตุผลที่จะเข้าเทรดเนื่องจากว่ามัน sideway นั่นเอง เมื่อวาน อ่ะ พอมาดูหนึ่งชั่วโมง แผนของหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าน้อง sideway ครับ อี เอ็ม เอ ตัดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ น้อง sideway อยู่ในกรอบนี้ เมื่อกี้เราเอาทำกรอบใหญ่ของสี่ชั่วโมงเนาะหนึ่งชั่วโมง sideway อยู่ในกรอบนี้ครับ สิ่งที่เราทำได้มีสองแบบคือ รอให้น้องอ่ะเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ แล้วก็เล่นสั้นๆก่อน ถ้าเราอยากเล่น sell high buy low เล่นสั้นๆก่อนครับ เก็บใกล้ถึงแนวต้านเก็บ เพราะเวลามัน sideway ครับ มีโอกาสที่จะเป็นสามเหลี่ยมปากปิดก็ได้ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเก็บสั้นๆก่อนในช่วงจังหวะที่มัน sideway ครับหนึ่งชั่วโมงยังมีระยะให้เล่นอยู่ครับ ถ้าสมมติว่าคนเล่น time frame เล็กมากๆเนี่ย เอออยากเข้าเล่นๆอะไรเงี้ยก็เข้าได้นะครับ วิธีการสังเกตเอาไว้สังเกตเองละกันนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่เข้า time frame เล็กมาก time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเขาเดินทางมาจากแนวต้านด้านบนนะ แล้วก็เขาลงมาตอนเนี้ยฝั่งด้านลงเขาเสร็จแล้ว คือเขาอะไม่ลงต่อ เนื่องจากว่าเขาเด้งแล้วก็ชนะแนว demand zone ตรงเอ้ supply zone ตรงนี้เรียบร้อย เทรนด์ เอช หนึ่ง ก็เริ่มพยายามดันตัวเองขึ้นแล้วยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิ่งที่ทำได้คือถ้าเราย่อพิจารณาเข้าเทรด buy ก็ได้ เงื่อนไขของเราคือเราอาจจะเล่น time frame เอช หนึ่ง แต่ถ้าแพ้ ไม่ต้องกลัวแพ้ทุกคน การเทรดมันมีแพ้มีชนะเสมอ แต่ถ้าแพ้ สิ่งที่ทำได้ทุกคนคิดว่าทำไงดี sharing หน่อย sharing มาหน่อย อืม แต่ถ้าแพ้ผมรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะ ผมเปิดไว้อยู่ ทันพิมพ์ทันมาด้วยนะครับอ่าทันมาแล้วนะครับ ถ้าสมมติแพ้นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า ก็แค่ให้เรารู้ไปว่า มันก็จะยัง sideway อยู่ไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มัน sideway ให้เสร็จก่อน การที่เรา หาการที่เราไม่ได้เทรดช่วง sideway ก็คือเป็นการที่เรา แบบ เขาเรียกว่าอะไรควบคุมการเทรดได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่าไปถือว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องมีทุกไม้ไม่จำเป็นต้องมีทุกจุด แต่ทุกจุดที่เราเข้าพาเราไป ที พี ก็พอแล้วจริงไหมครับทุกคน ถ้าจริงพิมพ์จริงให้วินหน่อย นะครับ อะ เอช หนึ่ง เมื่อกี้ผมไล่ให้แล้วก็ถ้าจะมีเข้าเทรดก็มีแค่นั้นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติไม่มันลงมาหรืออะไรก็ตาม โดยส่วนตัวผมไม่ได้เข้า หรือถ้าสมมติว่ามาชนแนวต้านมี confirm ให้เทรด sell ถ้าอยากเล่นก็เล่นได้ไม่ได้ติดอะไร เพราะถ้าทะลุก็เราก็แค่รู้ว่า อ๋อ จะเล่นย่อ buy จนไปถึงแนวต้านด้านบนแทนนะเทรนตรงนี้ก็จะยังคงเป็นเทรนอยู่ เห็นไหมครับก็ เอช หนึ่ง ก็ขึ้นมาเอาเป็นเทรนเอาอยู่ดีก็ พักตัวพักตัวเราก็กดตัวเองลงมาทะลุเมื่อไหร่ รู้เลยว่าไม่ใช่เทรนขาขึ้นและ เราค่อยมารอจังหวะที่โอเคฉัน confirm ใหม่ฉันจะเป็นเทรนขาขึ้น แล้วตรงนี้เป็นติดแนวรับด้วย ถ้าเราจะเล่น buy ก็น่าสนใจที่จะ buy นะ รอย่อ buy ก็ได้ อันเนี้ยถ้าอยากเล่นก็เข้าได้ ทีนี้ผมมาทวนให้ครับว่าก่อนที่มันจะเกิดวันนี้ครับ ก่อนที่มันจะเกิดอีแท่ง อ่าขึ้นมา sideway แล้วกันนะครับ ก็คือเมื่อวานมันมีเกิดสัญญาณ hidden นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันเกิดสัญญาณ hidden เลยนะครับ นี่ จุดนี้เราได้เข้า sell มาครับ มี time frame เล็กๆ confirm ด้วย เราได้เข้าเทรด sell มา sell เสร็จปุ๊บ ติด demand zone ติด demand zone ทุกคนฟังไว้ดีๆนะครับไหนๆทุกคนก็เข้ามาแล้วงั้นผมอธิบายให้ทุกคนฟังเลยแล้วกัน ติด demand zone ครับ แล้วกลับขึ้นไปชนกันหน้าทุนก็ตาม หรือว่าใครจะได้ ที พี หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าอะไรเงี้ยแล้วก็ตาม เออ แล้วกลับมาชนกันหน้าทุนอะ ต่อให้มันฮิตก็ไม่เข้าแล้วนะ ด้วยเหตุผลของผมคือ มันมีโอกาสที่ภาพ เอช หนึ่ง จะ เป็นยังไงครับ ติดแนวรับตัวเองแล้วดันตัวเองขึ้นมาเป็นเทรนนี่ไง มันคือโอกาสภาพนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นมาชนกับหน้าทุนก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเข้าเทรดเนาะอ่ะทีนี้สิ่งที่เราทำได้คือขยับมา time frame เอช สี่ ครับ ไม่ใช่คิดอีกทีหนึ่งคิดไหม คิดรอดู confirm ใน time frame เล็กๆแล้วค่อยเข้า นั่นเอง จุดเมื่อวานจะมีแค่นี้เลยนะครับ เอช หนึ่ง จะมีจุด sell ลงมาให้ sell แต่มันจะมี confirm ว่าฉันจะขึ้นต่อนะ แล้วชนะตรงนี้ ตรงนี้มีจุดให้เราเข้า buy เมื่อวานนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอส แอล สั้นๆ ขึ้นมา ที พี แนวต้านนะครับ แล้วจุดเมื่อวานที่สวยอีกวันหนึ่งก็คือเอ้ยอีกอันหนึ่งก็คือจุด sell ลงมา จะมีแค่สามจุดที่ผมเห็นเนาะแต่คนอื่นผมไม่รู้ เทคนิคอื่นผมไม่รู้ผมเห็นแค่นี้นะครับเออโอเคนะครับ งั้นสำหรับทองคำวินมีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เราไปดู ยู เอส ร้อยกันดีกว่า ยู เอส ร้อยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ทีนี้ครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ยู เอส ร้อยเนี่ย ราคามันเทลงมาเรื่อยๆเลย ลงมาหา demand week เลยนะครับ แล้วก็เทลงมาไม่รู้ว่าเทรนขาลงเขาจบหรือยัง แต่ให้เราสังเกตดีๆว่าเริ่มมีแท่งเขียวกลับมาแล้ว แท่งเขียวนี้อาจจะเป็นการพักตัวของเขาก็ได้นะครับ มาดู day ครับ day ก็เด้งขึ้นมา ตืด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 ขึ้นมาหาแนว supply zone เกิดฮิตไหมเกิดครับ จริงๆมันฮิตตั้งแต่ตรงนี้แหละ แต่มันก็ยก low ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่เราทำได้ sell เลยไหมครับ ไม่ครับ ต้องรอ confirm ให้เขาหลุด หลุดของเขาที่มันเป็นขาขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยพิจารณาเข้าเทรด sell ครับ หรือจะเกิด พี เอ ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติทุกคนทันพิมพ์ทันให้วินหน่อยนะครับ เออ แค่นั้นเลย แผนแผนเดิมเมื่อวานก็ยังอยู่ครับที่วางไว้นะครับรอให้เกิดภาพยึกๆแล้วค่อยหาจังหวะ sell แต่ถ้าสมมติว่า sell แล้วมัน confirm ว่าไม่หลุดลงแล้ว ติดแนวรับตรงนี้ ติดแนวรับตรงนี้แล้วเด้งขึ้น ทีนี้ยิ่งถ้าชนะตรงนี้ได้ ชนะ high เดิมตรงนี้ได้ ยิ่งไหลยาวเลยครับ เราจะหาจังหวะย่อ buy รัวๆเลยครับ จบสอง ยู เอส ร้อยครับ ต่อมา ดี อี ครับ ดี อี เอ้ยวางแผนไว้ยังไงนะ ดี อี นะครับ ลงมาติด demand zone week นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นรูดไส้ขึ้นรูดไส้ลงนะครับ ติดแนวต้านเดิม ตีกรอบไว้ก่อนบอกบ่งบอกได้ว่า sideway ครับ ต่อมามาดู time frame day ครับ time frame day ก็บ่งบอกว่า sideway ครับ เกิดสัญญาณคลาสสิกได้ตลอดทาง มีโอกาสที่จะเป็นแอะมีโอกาสที่จะเป็น เอ บี ซี ลง แล้วก็ เอ บี ซี ลงขึ้น แล้วก็ เอ บี ซี ลงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสภาพนี้ครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง มาหาแนวรับด้านล่างนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเทรด sell รอดูก่อนว่าหลุดตรงนี้ไหม ลงมาเล่นฮิตลงครับ เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เราเห็นว่า โอ้ยตรงนี้มี demand zone มันจะอยู่ไหมนะ มันจะรับนู่นเนี่ยมันอาจจะเด้งให้เราครับ แต่เทรนของเขาเป็นยังไงครับ สี่ชั่วโมงก็บอกแล้วนะว่าลง เราจะยังหา buy อยู่ทำไม ถูกไหมครับ อะ มาดูหนึ่งชั่วโมงกันนะครับหนึ่งชั่วโมงก็เทรนก็เริ่มปรับว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ เด้ง sell ดีกว่านะครับ อืม แค่นั้นเลยนะครับ เช็คฮิตเช็คอะไรด้วยนะทุกคน ดี อี มีประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ขอมาดู เอส ร้อยหน่อย โอเค อืม โอเค แผนวินมีเท่านี้เลย มีใครอยากเพิ่มเติมตรงไหนไหมครับ ขอบคุณโอ้เข้ามากันเยอะจังครับวันนี้ แสดงว่าทุกคนอะสะดวกตอนเที่ยงๆใช่ไหม ตอนเช้าบางทีสิบโมงเช้าเร็วไปสำหรับทุกคนใช่ไหมครับ อะ สวัสดีครับพี่โอพี่บอสพี่ดาวพี่เอมม่าพี่ฝ้ายพี่เจพี่จอยพี่เอ้ยพี่จอยเข้าสองเครื่องนะครับพี่แก้วพี่แนนซี่ พี่นรพัฒน์ด้วยนะครับพี่นิกพี่นุ้ย พี่เบลนะครับพี่ปิ๊ก โอพี่เปิ้ลพี่สุมันพี่นาคนะชื่อ ชื่อใหม่ๆบางทีเข้ามาแบบเปิดกล้องเปิดอะไรหน่อยก็ดีนะฮะเราได้รู้จักกันนะครับหรือถ้าใครสะดวกเปิดกล้องเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ พี่นุ้ยครับเรามีนัดกัน วันที่ห้าผมไม่ลืมนะครับ โอเค มีใครมีอะไร ไหมครับ จำได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดอัดก่อนนะครับ